بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والشكر لله ندرس اليوم الدرس الثاني وهو الذي يتعلق بالكلمات والمفردات والنصوص والجمل لتجارة البضائع เราจะเรียนรู้ในวันนี้ บทเรียนที่สองนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ คำศัพท์ ข้อความหรือประโยค เกี่ยวกับการซื้อขายสินค้านะครับอัลมุฟรดาต ก็คือคำศัพท์ นะครับวันนูซุส ข้อความหรือประโยคนะครับวัลยุมัลประโยค ลิติจารติลบะฎอเอ เกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า ซึ่ง ในตอนแรกเราก็เรียนไปแล้วนะครับทีนี้สินค้าที่เราจะขายนั้นแน่นอนที่สุดมันจะต้องเกี่ยวกับสี มันจะต้องเกี่ยวกับขนาด มันจะต้องเกี่ยวกับ การ ช่วง การตวงนะครับการวัด การชั่งลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็จะเรียนรู้ในวันนี้นะครับขอให้ พวกเราได้ตั้งใจ นะครับ อย่างเช่นคำศัพท์ ที่เราจะ เรียนในวันนี้ เกี่ยวกับสีนะครับ สีแดงสีแดงภาษาอาหรับ อัฮมัร อัฮมัรไม่ใช่อัฮมัดถ้าเป็นอัฮมัดชื่อคนนะครับนี่อัฮมัรด้วยตัวรอ ลงท้ายด้วยตัวรออัฮมัร สีแดง อัสฟัร อัสฟัรสีเหลือง นะครับอัสฟัร สีเหลือง ซะฮรี ซะฮรี สีชมพู อัคดร สีเขียว บุรตุกาลีบุรตุกาลี สีส้ม นะครับเราได้ นะครับ5สีแล้วนะครับอัฮมัรสีแดง อัสฟัร สีเหลือง ซะฮรีสีชมพู อัคดรสีเขียว บุรตุกาลี สีส้ม นะครับ อัรซักฟาติฮ์ อัซรักโทษทีนะครับ อัซรักฟาติฮ์ ก็คือสีฟ้า นะครับ สีม่วงนะครับสีม่วง นับซาจี นับซาจีนะครับนับซาจีนะครับ ภาษาอาหรับว่านับซาจี นับซาจีสีม่วง สีน้ำตาล บุนนี บุนนี สีดำอัสวัด อัสวัด สีดำ สีขาวนะครับอับยัก สีขาวอับยัก นะครับ ต่อไปนะครับ รอมาดี รอมาดีก็คือ สีเทา รอมาดี รอมาดี สีเทา อัซรัก อัซรักก็คือสีน้ำเงิน ถ้าสีฟ้า อัซรักฟาติฮ์นะครับ ต้องจำไว้ให้ดีนะครับสีน้ำเงินกับสีฟ้า คล้ายๆกัน นะครับ สีฟ้าอ่อนนิดหนึ่งนะสีน้ำเงินก็เข้มนิดหนึ่ง ถ้าสีน้ำเงินนะครับ อัซรัก อัซรัก สีฟ้า อัซรักฟาติฮ์ นะครับ น่าจะ ง่ายนะครับไม่ยากง่ายนิดเดียวนะครับสี โดยเฉพาะถ้าเราดู ตาม สไลด์นะครับก็จะมี ตัวหนังสือ มากับสีเลยนะครับก็อยากจะให้ สังเกตนะครับคงไม่ยากนะครับทีนี้ นอกเหนือจากสีนะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับขนาด นะครับขนาดก็คือฮะญัม ซึ่ง คนอาหรับ พูดว่าฮะญัม ฮะญัมก็คือ ขนาดนะครับ ซึ่ง เราก็มีความรู้อยู่แล้วนะครับว่า ขนาดเล็ก ขนาดกลางขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่พิเศษนะครับซึ่งภาษาอาหรับก็ใช้กัน นะครับไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยอย่างเดียวนะครับขนาดเล็กเนี่ยซอกีร ซอกีรเนี่ย ถ้าเป็นเสื้อก็น่าจะเบอร์ S ซอกีร นะภาษาอาหรับ ซอกีร นะครับขนาดเล็ก ขนาดกลาง มุตาวะซิตหรือว่ามะกอสมุตาวะซิต มะกอสมุตาวะซิตขนาดกลาง นะครับ ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ ฮะญัม กะบีร ฮะญัมกะบีร ขนาดใหญ่ นะครับถ้าขนาด ใหญ่ พิเศษนะครับ ฮะญัมกะบีรจิดดัน ขนาดใหญ่พิเศษ XL น่าจะ XL 1 XL 2 ลักษณะอย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำขนาดเล็ก ซอกีร ขนาดกลาง มะกอสมุตาวะซิต มะกอสมุตาวะซิตขนาดใหญ่ฮะญัมกะบีร ขนาดใหญ่พิเศษ ฮะญัมกะบีรจิดดัน นะครับก็ถ้าเรา สนใจจริงๆก็ คงไม่ยากนะครับที่จะเรียนรู้ภาษาอาหรับ นะครับต่อไปนะครับ สิ่งที่เรา จะขายนะครับ ก็เกี่ยวกับ สินค้านะครับเกี่ยวกับมาตราชั่งมาตราตวง นะครับวัด อย่างเช่น ใส่ในบรรจุในหีบ บรรจุห่อนะครับซึ่ง คนอาหรับเขาจะใช้ เขาจะกล่าวว่า ซนดุก ซนดุก หมายถึงห่อ หรือว่า ตู้ไปรษณีย์ซนดุกบาริด นะครับห่อซนดุก หีบ ลัฟ นะครับลัฟ เขาใช้ว่าเขาเรียกว่าลัฟ ห่อ หีบนะครับใช้ได้ทั้งสอง ทีนี้มาที่ ของนั้นเราจะบรรจุใส่ในลังใหญ่นะครับ ก็ภาษาอาหรับใช้ว่า กอฟัสหรือว่ากอฟซุน อินดะกอฟัส คุณมี อัลังไหมนะอัมอินดีกอฟัส ผม มีลัง ลัง กอฟซุนหรือว่ากอฟัส กอฟซุน ถ้าเราพูดว่ากอฟซุนอาหรับก็เข้าใจนะครับ หรืออาจจะเป็นชิ้นอาจจะเป็นอันอาจจะเป็นแท่ง ชิ้นเป็นอันเป็นแท่งเนี่ย กิตอะหรือว่ากอตะ ได้ทั้งสองนะครับกอตะหรือว่ากิตะ กัม กิตะกัมกิตะกี่ชิ้นนะครับกี่แท่ง กัมเท่าไหร่กี่ชิ้นกัม นะครับ บางทีสินค้าที่เราจะขายนั้น ที่วัดเป็น เม็ดนะครับกี่เม็ด มิตรคนอาหรับเขากล่าวว่ามิตรมิตรก็คือเม็ด กัมมิตร กี่เม็ดนะครับ นะ แล้วก็ที่มักจะใช้ในเรื่องของ สินค้า ประเภทเสื้อ ประเภทกางเกงหลานะครับหลา นะซาฮะ ซาฮะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพูดมิตร แต่ว่าเขามีคำที่ใช้ว่าหลา นะครับ เราจะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซนดูก ซนดูก หีบ นะครับ ลัฟ ลัฟนี่หมายถึง ห่อ ห่อเราจะห่อ ของ เราใส่ในลังเล็กๆจะส่งทางไปรษณีย์ นะ พอที่จะเห็นภาพนะครับห่อใช้ห่อ ลัฟ ลังลังนี้กอฟัสหรือว่ากอบซุน แท่ง หรือว่าชิ้นหรือว่าอันนะครับกอตะ กอตะหรือว่ากิตะ มิตร มิตรก็คือ เม็ด ลาซาฮะ นะครับก็สามารถที่จะ ย้อนดูได้นะครับ คำที่เราได้เรียนรู้ที่ผ่านมานะครับครับต่อไปนะครับ เกี่ยวกับ ช่างเกี่ยวกับตวงเกี่ยวกับวัดนะครับ ซาวช ซาวช หรือว่าซาวจุน นะครับ ซาวจุนภาษาไทยเขียนซาวซุน เพราะว่าไม่มีตัวใจไม่เป็นไรนะครับซาวจุนคู่ คู่กี่คู่นะครับกางเกงหนึ่งคู่ นะครับ สมมติ ถุงเท้าหนึ่งคู่ หลอด ลัมบะหรือว่าลัมบะตุน นะ จะซื้อหลอด นะครับหรือว่าเป็นโหล นะครับเป็นโหลนะครับ ดาซีนะ ดาซีนะตุน ซึ่งคนอาหรับบ้านนี่ว่าเบดาร์เจน <laughs> ดาร์เซน ก็คือโหล นะครับ ขายเป็นโหล กิโลกิโลก็กิโลกรัมอาหรับก็พูดเหมือนกับคนไทยเหมือนกับคนที่พูดเป็นภาษามลายูกิโลแกมกิโล นะเท่าไหร่กี่กิโลครับ นะครับอันนี้เกี่ยวกับ มาตรา ช่าง นะครับตวงหรือว่าวัดนะครับคู่ซาวจุน คู่ซาวจุน หลอด ลัมบะตุน โหล ดาซีนะ หรือว่าดาซีนะตุน นะ กิโลกรัมหรือว่ากิโลนะครับกิโลกิโลคนอาหรับก็ใช้ เหมือนกันนะครับเหมือนกับ คนทั่วไปกิโลเท่าไหร่นะครับกัมกิโลกี่กิโล นะครับทีนี้ พอเราเรียนรู้เกี่ยวกับ การชั่งการตวง การวัดขนาดต่างๆนะครับแน่นอนที่สุดเราก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการ นับจำนวนนับ นะครับอย่างเช่น1อันนี้ ถ้าคน ปัตตานียะลานราธิวาสคนบ้านเราเนี่ย ภาคใต้บ้านเราเนี่ย นะ เคยคุ้นหูนะครับวาฮิดวาฮิดุน จะกล่าวว่าวาฮิดุนก็ได้วาฮิดก็ได้วาฮิดแปลว่าหนึ่ง อิสนาน อิสนานีหรือว่าอิสนาน สอง วาฮิดหนึ่งอิสนานสอง ซาลาซะหรือว่าซาลาซะตุนสาม อัรบะอะตุน สี่ นะอัรบะอะตุนสี่หรือว่าอัรบะอะซาลาซะ อันเดียวกันนะครับสามสี่ นะครับ วาฮิด อิสนาน หรือว่าอิสนานี ซาลาซะ อัรบะ นะครับหนึ่งสองสามสี่ ต่อไปนะครับห้าคัมซะ คัมซะ หกซิตตะ หกซิตตะ นะครับต่อไปครับเจ็ดซับะ ซับะเจ็ด แปดซามาเนีย นะครับซามาเนียแปด อันนี้เด็กอนุบาลบ้านเราก็ คุณครูสอนแล้วระดับอนุบาลนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนนี้สอนนะครับวาฮิดอิสเนียน หรือว่าอิสไน วาฮิดอิสนาน ซาลาซะอัรบะคัมซะ ซิตตะซับะซามาเนีย ติสอะเก้านะครับติสอะเก้า อาชารอหรือว่าอาชารอตุน10นะครับ ก็ ถ้าเราสังเกตดูเด็กๆระดับตาริกาก็ มักจะคุ้นกับ จำนวนนับที่เราได้เรียนรู้นะครับในวันนี้นะครับ ทีนี้ หลักร้อยนะครับร้อยมิอะตุน นะครับมิอะตุน100มิอะตุน100นะ ถ้า200เนี่ยมิอะตานี ถ้า300ซาลาซูมิอะนะครับเดี๋ยวก็ ข้างหน้าเราก็ อาจจะมีสอนนะครับ 1,000 นะครับ 1,000 อัลฟุน 1,000 นี้ อัลฟุน นะอัลฟุน 1,000 ทีนี้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสนทนาการซื้อขายอาหารนะครับผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อมาที่ร้านอาหาร นะครับผู้ซื้อก็กล่าวว่า อัสสลามุอะลัยกุม นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม กล่าวกับเจ้าของ อาหารเจ้าของร้านอาหารนะครับอัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ เจ้าของร้านอาหาร ตอบว่า วะอะลัยกุมุสสลามอะห์ลันวะซะฮลัน อะห์ลันวะซะฮลันสวัสดีเช่นกันครับยินดีต้อนรับ อะห์ลันวะซะฮลัน ปกติผู้ซื้อ ลูกค้าก็จะถามยังไงครับฮุนะ มัตอัมอบีมารวาน ฮุนะมัตอัมอบีมารวาน นะครับ ที่นี่ร้านอาหารอบีมารวาน ใช่ไหมครับ ตรงนี้ร้านนี้ นะครับฮุนะ มัตอัมอบีมารวาน ที่นี่ร้านอาหารอบีมารวานใช่ไหมครับ เจ้าของร้านก็ตอบบาเอะก็คือ ผู้ที่จะขายอาหารนี่แหละเจ้าของร้าน อาหารตอบอัน ฮาซา มัตอัมอบีมารวาน ตอบอัน ฮาซา ตัวซานะครับไม่ใช่ตัวดา นะฮาซามัตอัมอบีมารวาน ใช่แล้วครับ ที่นี่คือร้านอาหารอบีมารวาน นะครับ ใช่ครับหรือว่าใช่แล้วครับ ที่นี่คือร้านอาหารอบีมารวาน คนที่จะซื้อ ลูกค้าที่จะรับประทานอาหารนะครับ มุชตารี ฮัลลาดัยกุม ฮัลลาดัยกุม กออิมะตัลอัตอิมะ หรือว่าฮัลลาดัยกุมกออิมะตุลอัตอิมะ มีเมนูอาหารไหมครับ กออิมะคำใหม่นะครับวันนี้คำใหม่ เมนูอาหารเนี่ยกออิมะตุลอัตอิมะ เมื่อเราไปที่ร้านอาหารแน่นอนที่สุดนะครับ ผู้ที่ ทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารก็จะเอาเมนูให้เราดูนะครับ ฮัลลาดัยกุม กออิมะตัลอัตอิมะ มีเมนูอาหาร ไหมครับ นะครับ ลูกค้าก็จะรับประทานอาหารก็ขอดูเมนูก่อน ผู้ขายก็ตอบว่า ฮาซานะอัม นะอัมฮาซา กออิมะตุตตะอาม วะมาซาตัตลุบูน นะอัม มีครับ มีครับฮาซากออิมะตุตตะอามวะมาซาตัตลุบูน นี่คือเมนูอาหาร ไม่ทราบว่า ท่านหรือว่าคุณต้องการสั่งอาหารอะไรครับ คุณต้องการสั่งอะไรครับ นี่คือเมนู นะอัมฮาซา กออิมะตุตตะอาม วะมาซาตัตลุบูน ตัวซานะครับตัวซาตัวซาฮาซาและก็มาซา นะครับไม่ใช่ว่าฮาดาวะมาดานะครับก็ คงจะ ถ้าเราดูนะครับก็คงจะแก้ไขได้ถ้า นักเรียนเขียนก็ให้ใส่ ตัวจุดนะครับนะอัมฮาซากออิมะตุตตะอามวะมาซาตัตลุบูน นะครับ มีครับนี่คือเมนูอาหารไม่ทราบว่าท่านต้องการสั่งอาหารอะไรนะครับ มุชตารีผู้ลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าของเราก็พูดว่า นูรีด ไม่ใช่ตุริดนะครับ นูรีดตัวนุ่น นูรีด นูรีด ฮิซาอัลฮามิดี ฮิซาอัลฮามิดี กล่าวให้ถูกนะครับ ฮิซาอัลฮามิดี วะตอบีคัลอัคดรอัลฮาลี วะตอบีคัลอัคดรอัลฮาลี วะตุนะ บิมิรกิลฟุลฟุลหรือว่าบิมิรกิลฟิลฟิล นะครับบางครั้ง คนอาหรับจะกล่าวว่าฟุลฟุล บางครั้งฟิลฟิลนะครับไม่เป็นไร วะฮิซาอะต้มยำบิลจัมบารี อันนี้คำนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับเวลาเราจะกล่าวเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเมนูอาหารนะครับ เราต้องการ แกงส้ม แกงส้มก็คืออัลฮิซาอัลฮามิดี นะครับแกงส้ม วะตอบีคัลอัคดรอัลฮาลี แกงเขียวหวาน ต้องการแกงส้มแล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็ทูนาบิมารกิลฟิลฟิล น้ำพริกปลาทู นะครับ วะฮิซาอะต้มยำ บิลจัมบารี แล้วก็ต้มยำกุ้ง นะครับจัมบารีก็ ต้มยำกุ้งต้มยำก็คือทับศัพท์ไปเลยนะครับ วะฮิซาอะต้มยำ บิลจัมบารี นะครับต้มยำกุ้ง นะครับ ทาง ผู้เสิร์ฟอาหารก็จะเข้าใจว่า เขาสั่ง นะครับให้เราทำ แกงส้ม แกงเขียวหวานน้ำพริกปลาทูและก็ต้มยำกุ้ง นะครับ4อย่าง นะครับ4อย่างด้วยกันนะครับน้ำพริกปลาทูอีกด้วยต้มยำกุ้ง2และก็แกงเขียวหวาน3และก็แกงส้ม4อย่างนะครับ อีกครั้งนะครับ เราจะทวนเพราะว่าคำนี้มันยากนิดหนึ่งนะครับ นูริดุลฮิซาอัลฮามิดี วะตบีคัลอัคดริลฮาลี วะทูนะบิมารกิลฟิลฟิล วะฮิซาอะต้มยำบิลจัมบารี นะครับน่าจะกล่าวได้นะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ทีนี้ ผู้เสิร์ฟอาหารก็ บอกว่า อินตาซิรละฮซะ อินตาซิรุละฮซะ ละฮซะหรือบางทีอาจ จะบอกว่าละฮซะ กรุณารอสักครู่ละฮซะ อินตาซิรุละฮซะ กรุณารอสักครู่นะครับ อินตาซิร รอละฮซะสักครู่ รอสักครู่ นะครับ ทีนี้ ผู้ที่จะมา รับประทานอาหารก็ สั่งเพิ่มอีกนะครับ วานุรีดู อัลบัยตอัลมักลี วัลอารุซิลอิฎอฟี นุรีดู บัยฎอ อัลมักลี วัลอารุส อิฎอฟี นะ วะนุรีดุลบัยฎัลมักลีวัลอารุซิลอิฎอฟี วัลอารุสอิฎอฟี พวกเราต้องการ ไข่เจียว และข้าวเติมด้วย ต้องการไข่เจียว นะครับและก็ ข้าวเติมหรือว่าข้าวแถม นะครับอีกด้วย บอกกับ คนที่เสิร์ฟอาหาร นะครับ แล้วก็ผู้ขายก็ตอบว่า ฮาดิรยาซัยยิดี สตะติฮาลัน ฮาดิรยาซัยยิดีสตะติฮาลัน ได้เลยครับ อาหารที่สั่งจะมาเดี๋ยวนี้แหละ นะครับได้เลยครับอาหารที่สั่งจะมาเดี๋ยวนี้แหละ นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ถามว่า บิกัม อัลมับลักทั้งหมดราคาเท่าไหร่นะครับมับลัก ราคาเท่าไหร่นะครับ บิกัม อัลมับลัก ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับ บิกัม อย่าอ่านบิกุมนะครับบิกัม อัลมับลัก ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ผู้ขายก็ตอบว่า อัลมัตลูบ คัมซูมิอะติบาท ค่าอาหารทั้งหมดก็500 บาท ค่าอาหารทั้งหมด500 บาท นะครับ ก็ คงจะ เข้าใจนะครับ กับ คำศัพท์ แล้วก็ ประโยคนะครับที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับคำศัพท์ข้อความประโยคเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าเกี่ยวกับอาหารนะครับอินชาอัลลอฮ์ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะได้เรียนรู้ในบทที่3เกี่ยวกับการซื้อขายการขายเครื่องแต่งกายนะครับติญารอตุลมาลาบิสนะครับ